ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายผมยังอยู่กับคุณประพันธ์คุณมีอดีตสวนะครับผมยังยืนยันจากที่หลายๆคนเคยได้ยินมาคุณประพันธ์
ครับ
การเมืองไทยนี่อมตะวาจายุ่งตายหักใช่ไหม หรือยุ่งที่สุดในโลก
ช่วงก็ช่วงนี้ครับช่วงนี้ยุ่งที่สุด
ณวันนี้
ครับ
พรรคเพื่อไทยหัวเด็ดตีนขาดไม่ว่าแพทองธารจะตกเก้าอี้หรือไม่ตกเก้าอี้จะไปศาลหรือไม่ไปศาลจะลาออกหรือไม่ลาออก เขาต้องยึดสถานะการเป็นรัฐบาลเอาไว้ให้ได้ใช่ไหม
ก็มันเป็น เขาเรียกว่าเป็น รสนิยมหรือเป็นทัศนคติหรือเป็นนิสัยทางการเมืองของ คุณทักษิณ คือถ้าจะมองพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องวิเคราะห์ที่คุณทักษิณ ไม่ใช่วิเคราะห์ที่คนอื่น เพราะฉะนั้นทักษิณเนี่ยจะเป็นคนที่ ยอมกอดอำนาจไว้เนี่ยให้นานที่สุดไอ้เรื่องที่จะถวายอำนาจหรือยอมคลายอำนาจไปให้คนอื่นเนี่ยไม่ใช่นิสัยของเขา เพราะฉะนั้น ฉากทัศน์ทางการเมืองที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงวันนี้ถึงวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยต้องจับตา มองไม่กระพริบอ่ะเพราะว่า ถ้าหากว่าวิเคราะห์ว่าลูกสาวตัวเองไม่รอดเนี่ย ผมคิดว่าเขาต้องตัดสินใจให้ลูกสาวลาออก
ไม่รอดในศาล
อ่าไม่รอดในศาลรัฐธรรมนูญ
จะด้วยสาเหตุใดไม่รู้
คือจะด้วยสาเหตุใดประเมินแล้ว คิดว่าไม่รอด
ไม่เข้า
ก็ไม่เสี่ยงที่จะไปให้พิพากษาจะลาออกเช้าวันที่ยี่สิบเก้าก็ยังได้
ศาลนัด สิบห้านาฬิกาแต่ศาลนัดกันเอง
อ่าใช่
สิบโมงเขียนเขียนคำวินิจฉัย
ครับ ไม่เป็นไรก่อนศาลอ่านคำพิพากษาเนี่ย
อ่า ก่อนบ่ายสามมาได้เออ
ลาออกได้ เพราะลาออกก็คือเขาไม่มีชนะติดตัว ในทางการเมือง ที่จะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้ามีโอกาสใช่ไหม อันนี้ถ้าเขาวิเคราะห์ว่า ไปไม่ได้แต่เขามั่นถ้าเขาเชื่อมั่นว่า ไปได้ก็จะเห็นเธอมาฟังคำวินิจฉัยของศาล วันที่ยี่สิบเก้าหรือจะไม่มาฟังก็ส่งตัวแทนมาฟังก็แล้วแต่
คือไม่ลาออกอ่ะ
อ่าคือไม่ลาออก แต่มันก็จะเสี่ยง ว่าสิ่งที่เขาคาดหวังว่ามันจะรอดเนี่ยมันจะเป็นจริงหรือไม่เนี่ย ไม่ทราบมันสามารถพลิกได้เหมือนคุณเศรษฐาก็คิดว่าตัวเองรอดแต่ก็ไม่รอดถูกไหมครับ อันนี้ฉากทัศน์ทางการเมืองที่หนึ่ง เพราะถ้าเกิดว่าคุณ อุ๊งอิ๊งลาออก เขายังมีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลโดยสนับสนุนคุณชัยเกษมขึ้นมา แม้ว่าประชาชนจะยอมรับไม่ยอมรับไม่เป็นไรแต่เป็นคนใน control ของตัวเอง อำนาจก็ยังอยู่ในมือของตัวเอง ซึ่งก็มีเวลาระหว่างวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าไปจนถึง เก้ากันยา ที่ศาลนัดใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าสามารถที่จะเสนอชื่อคุณชัยเกษมโปรดเกล้าเป็นนายกขึ้นมาได้ประธานสภาส่งชื่อไปนะครับซึ่งมันก็ทำได้ในระยะเวลาไม่เกินเจ็ดวันเนี่ยถ้ามีเสียงของพรรครัฐบาลเดิมยังหนุนอยู่ เขาก็สามารถมีนายกขึ้นมาได้การฟอร์มรัฐมนตรีก็เดินหน้าต่อไป ส่วนวันที่เก้าถ้าศาลดูแล้วถ้าศาลมีแนวโน้มว่าประเมินว่าตัวเองไม่รอดเนี่ย มันก็มีสองอย่างคือจะยอมอยู่ติดคุกหรือจะหนี แต่ผมก็เชื่อว่าเขาจะหนีมากกว่าเพราะว่าถ้าหนีไปอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ที่อื่นเขายังสามารถบัญชาการรัฐบาล ชัยเกษมได้ แต่ถ้าอยู่ในคุกเนี่ยมันจะหมดความชอบธรรมที่จะมาสั่งโน่นสั่งนี่แล้วก็จะเกิดการต่อรองจากพรรคร่วมรัฐบาลจำนวนมากและดีไม่ดีอาจจะมีคนแตกหนีไป ไปเข้าค่ายอื่น ผมก็มองว่าเนี่ย ช่วงเวลาแห่งความสำคัญที่เป็นไฮไลท์ก็จะอยู่เนี่ยช่วงจากวันนี้ยี่สิบเก้าไปถึงเก้ากันยา น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะผมคิดว่าเขาก็ต้องประเมินว่า โดยลักษณะของ คุณทักษิณเนี่ยถ้าเขาอย่างที่เขาไปฟังคำพิพากษาศาลอาญา เขาต้องประเมินแล้วว่าเขามีโอกาสรอด แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับถ้าเขาประเมินแล้วว่าเขามีโอกาสติดคุกผมว่าเขาไม่อยู่ โดยลักษณะนิสัยของเขา
เพราะฉะนั้นนี่คือทางที่ทุกคนคิดเลยว่าจะดันคุณชัยเกษมขึ้นมา
มันก็เป็นตัวเลือกตัวสุดท้ายที่เขามีอยู่
อ่า อ่า
ตามบัญชีรายชื่อ
ฮะส่วนที่บอกว่าพีรพันธ์พลเอกประยุทธ์นี่เลิกคิดไปก่อนเลยเพราะเขาไม่มีทางปล่อยอำนาจตรงหัวเลี้ยวหัวต่อนี่ให้คนอื่นเด็ดขาด
ผมคิดว่าอันนั้นจะต้องเป็นทางเลือกสุดท้าย ที่เขาจำยอมแล้วแล้วเขาไม่สามารถที่จะมีอำนาจต่อรองมากกว่านั้นแล้ว เช่น พรรคร่วมรัฐบาล รวมไทยสร้างชาติ อาจจะมากระโดดมาร่วมฝั่งนี้ นะครับทำให้เขามีเสียงไม่พอ ก็เป็นไปได้ที่เขาอาจจะยอมรับบุคคลอื่น ซึ่งอันนี้อยู่ขึ้นอยู่กับการต่อรอง
อ่ะถ้าเป็นบุคคลอื่นให้ให้มันจบสิ้นกระบวนความนะครับคุณชัยเกษมถ้าเป็น
ครับ ฮะ
คุณประพันธ์บอกว่าวันที่เก้าเขาก็จะประเมินอีกทีหนึ่ง
ฮะ
วันที่เก้าเขาก็จะมีสองทางคือไปกับอยู่
ครับ
แต่ถ้าเป็นคนอื่นเป็นนายกตั้งแต่ สามสี่ วันแรกเลย
ครับ
วันที่เก้าเขาจะไปหรืออยู่
ผมคิดว่าเขาไป
อ่าไม่
เพราะ เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นเป็นนายกเนี่ย เขาก็คงจะไม่มั่นไม่มั่นใจในความ ปลอดภัยของเขา
โอเค อันนี้คือการประเมินนะไม่ได้ว่าอะไรนะอ่ะแต่ถ้าคุณแพทองธาร
ครับ ฮะ
ไม่รอด
ครับ
เขาจะบอกให้เขาลาออกนะแต่ถ้าไปศาลก็อีกเรื่องหนึ่ง
ฮะฮะ
แต่ถ้าเขาประเมินว่าไม่รอดยุบสภาได้ไหม
ก็มีทางเป็นไปได้ถ้าเขาคิดว่า ไม่รอดแล้วก็ถ้าจะยุบสภาก็คือว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย ไม่เอากับเขาแล้ว
อ่ะอย่างที่เมื่อกี้บอกว่ากระโดดไปอีกข้างหนึ่ง
อย่างที่บอกว่า ถ้าภูมิใจไทยกระโดดไป
อ่า
หรือบางส่วนในพรรคภูมิในพรรคเพื่อไทยถูกดูดไปเนี่ยเขาอาจจะต้องตัดสินใจยุบสภา
เพราะถ้าไม่ยุบมันก็จะไปเข้าอีรอบว่าต้องไปยกอำนาจนายกรัฐมนตรีให้คนอื่น
ใช่ให้อีกฝั่งหนึ่ง
อ่า
นะครับ
แต่ถ้ายุบสภา การเป็นรัฐบาลรักษาการยังอยู่ในมือ
ก็ยังอยู่ อ่า
อ๋อ
ส่วนการเลือกตั้งก็ไปสู้กันนะครับซึ่งพูดแล้วคะแนนนิยมของแต่ละพรรคเนี่ยก็ไม่ได้มีใครสูงเด่นแต่ว่าแน่นอนพรรคเพื่อไทยอาจจะเสียเปรียบซึ่งเขาก็ต้องไปแก้ปมปมด้อยของเขาปมที่ทำให้ประชาชนไม่ยอมรับเขา ในการเลือกตั้ง
ฮะ
ซึ่งก็เขาก็เป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วในการที่จะไปพูดให้ชาวบ้านเนี่ย เชื่อ
อ่ะก็ไปวัดในสนามเลือกตั้งอีกทีแต่อีกทางหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วก็มีคนพูดเหมือนกันว่า
ใช่ ครับ
ประเมินจากทีท่าของแพทองธาร กล้าไปศาลรัฐธรรมนูญ คุณสมชายแสวงการบอกว่าตอบฉะฉานเหมือนเตรียมตัวมาดี
ฮะ
คนก็บอกว่าเอาเอานะ รอด ได้เป็นนายกต่อคุณคุณคุณประพันธ์คุยดีฟังดีๆนะ
ก็ก็เขาถ้าเขากล้าไปฟังคำพิพากษาเขาก็ต้องเชื่อมั่นว่าเขาจะรอดนะครับ
ได้เป็นนายกต่อ
แต่ว่าจะรอดหรือไม่รอดนั่นมันยังเหมือนมันก็เหมือนอย่างที่คุณเศรษฐาเคยเจอมาแล้วนั่นแหละครับ
ครับ
ว่าคุณเศรษฐาก็เชื่อว่าตัวเองจะรอดในเช้าวันนั้นนะครับ แล้วก็ยังมั่นใจว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะได้ข้อมูลมาจากทางไหนก็ไม่ทราบ
ฮะ
แต่ว่าท้ายที่สุดมันก็ไม่ได้เป็นไปดังที่เขา เอ่อเชื่อนะครับ ส่วนคุณแพทองธารถ้าเขาเชื่อถ้าเขาไปฟังคำพิพากษาเพราะเขาเชื่อมั่น อาจจะเชื่อมั่นข้อมูลมาจากทางพ่อเขาก็แล้วแต่นะครับว่าไปเถอะมั่นใจว่ารอดอะไรทำนองเนี้ยใช่ไหม ก็ ก็เป็นความเชื่อของเขาแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะออกมา อย่างไรนั่นมันเป็นอีกเรื่อง
อ่ะ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
แต่ถ้าเขารอดจากศาล
ครับ
จะมีคนบอกว่าคุณก็ไม่รอดในตำแหน่งนายกต่ออยู่ดีเพราะเพราะนี่นะครับ
ครับ
สภาก็เห็นชัดเจนพอมีการยื่นเรื่องให้วินิจฉัยเกี่ยวกับการยกเลิก
ฮะ
เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ชิงปิดหนีเลย
ครับ ฮะ
หรือสมาชิกพรรคเพื่อไทยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าตั้งแต่มีการรบกันกับเขมรไม่เคยออกมาด่าฮุนเซนเลยหรือเอ๊ะคุณเป็นนายกต่อคุณจะแอบไปคุยกันอีกไหมถ้าคลิปไม่หลุดคุณจะทำเขาจะรอดในตำแหน่งนายกไปได้อีกนานไหม
คือเขาเขายังมีคดีอื่นนะ คดีอื่นที่เกี่ยวกับการ แจ้งบัญชีทรัพย์สินปกปิดรายการทรัพย์สิน
ไอตัว พีเอ็น
อ่ะ
น่ะเหรออ่า
อันเป็นเท็จเนี่ยฮะ
อ่าอ่า
ที่ที่ปปชอยู่
ห้า
นะครับ
ห้า
แล้วก็อาจจะมีเรื่องอื่นนะครับที่สำคัญก็คือ ประชาชนไม่มีความเชื่อถือและไม่ไม่มีความไว้วางใจในตัวเขาแล้ว อันนี้เขาจะเผชิญหน้ากับกระแสทางการเมืองที่รุนแรงหนักยิ่งขึ้นไปอีก
นั่นน่ะสิตรงเนี้ยเป็นคำถามผมผมเนี่ยถามคุณประพันธ์ว่า
ครับ
ต่อให้รอดจากศาล
ครับ
หลายคนบอกว่าเขาก็เป็นนายกได้อีกไม่ถึงเดือนหรอกก็ต้องลาออกอยู่ดีเพราะประชาชนไม่เอาจริงเท็จอย่างไร
ก็จะต้องโดนกระแสขับไล่ นะอย่างแน่นอนฮะ
ไม่ให้โอกาสเลยเหรอประชาชนให้โอกาสได้ไหม
ครับประชาชนคงคงไม่ยอมรับนะ คงไม่ยอมรับการดำรงอยู่ในตำแหน่งของนายก แม้ว่า ศาลจะวินิจฉัยยังไงก็ตามแต่นะครับถ้าหากว่าเขารอดเนี่ยครับ ผมคิดว่าประชาชนจะไม่ยอมรับ ตัวนายกอุ๊งอิ๊งอีกต่อไป ซึ่งทุกวันนี้ก็ไม่ยอมรับอยู่แล้วทุกคนก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีนายก ชื่อนายนายนางสาวอุ๊งอิ๊งเลย
อืม
คิดไม่ได้คิดว่าเขาอยู่ในฐานะเป็นผู้นำประเทศเลย นะครับประชาชนไม่ได้มีความ เชื่อถือหรือศรัทธาว่าเขาเป็นผู้นำประเทศเลย ทุกวันนี้นะครับ เพราะนั้นมีก็เหมือนไม่มี อยู่แล้วประชาชนก็ไม่ได้ยอมรับอยู่แล้วเพราะว่า เขามองว่าความรู้ความสามารถวุฒิภาวะ ประสบการณ์ รวมความทั้งหลายทั้งมวลในการที่จะมาเป็นผู้นำประเทศเนี่ยไม่ผ่าน ไม่ผ่านในสายตาของประชาชน
เพราะนั้นสิบสี่วันต่อจากนี้เนี่ยวันนี้วันจันทร์ที่ยี่สิบห้าจนไปถึงวันวันอังคารที่เก้ากันยาสิบสี่วันพอดีเลย คุณประพันธ์คิดว่า ทางไหนดีสิดีที่สุดสำหรับประเทศไทย
ผมก็คิดว่าถ้าให้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกระบวนการทางการเมืองนะครับ อุ๊งอิ๊งก็ควรจะลาออก แล้วก็มีการสรรหานายกเสียใหม่ นะครับ ซึ่งก็ อย่างน้อยก็ ผมก็ยังคิดว่ามันมันน่าจะมีวุฒิภาวะดีกว่า คุณอุ๊งอิ๊งนะครับในคนที่มีรายชื่ออยู่นี้ เพราะว่าเราไม่อาจจะไปเลือกคนอื่นนอกจากบัญชีรายชื่อ ซึ่งก็มีแค่สี่ท่าน ก็คือชัยเกษมคุณพีรพันธ์คุณประยุทธ์คุณอนุทิน ถึงใครคนใดคนหนึ่งเป็น เราอาจจะไม่ได้ยอมรับ โดย ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่า เราก็ยังเชื่อว่ามันมันยังมีวุฒิภาวะมีความ เหมาะสม มากยิ่งกว่าคุณอุ๊งอิ๊ง มีวุฒิภาวะมากกว่า ทั้งสี่ท่านเนี่ย นะครับโดยโดยมันซึ่งมันก็เป็นไปตามกระบวนการของระบอบประชาธิปไตยอันนี้น่าจะดีที่สุด นะครับ
คือณขณะนี้โอเคละ คนทั่วๆไปอาจจะมองว่าหูยการเมืองถึงทางตันอยู่ที่ฝั่งของฝั่งของคุณทักษิณว่าคุณจะเอายังไงอย่างที่คุณประพันธ์ว่า
ครับ
แต่คุณประพันธ์บอกว่าถ้ามันถึงวันต่อวันต่อวันต่อวันไปเนี่ย
ครับ
มันจะหมุนการเมืองมันจะหมุนออกไปหาทางออกของมันเองได้ถูกไหม
ใช่ คือมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงเนี้ยก่อนวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยผมคิดว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลง
อ่าไอตอนนี้ที่เราบอกว่าโอ้ยพลเอกประยุทธ์มาเป็นไม่ได้หรอกโอ้ยคุณอนุทินเป็นไม่ได้หรอกโอ้ยคุณพีรพันธ์เป็นไม่ได้หรอกสมมุตินะแต่ถึงเวลามันจะเป็นได้ของมันเอง
ฮะ ก็ก็มันรัฐธรรมนูญกำหนดให้บุคคลเหล่านี้มีซึ่งพรรคการเมืองเสนอชื่อเนี่ยในบัญชีรายชื่อเท่านั้นที่มีสิทธิ์ครับ
อืม
มันก็มีเหลืออยู่แค่สี่ท่านนี้
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ไม่ประสงค์ที่จะไปเรียกร้องนายกนอกระบบ
หรืออำนาจนอกระบบเราไม่เอาอ่า
มันก็จำเป็น อำนาจนอกระบบ เราก็จำเป็นต้องเคารพและยอมรับอันนี้ส่วนถ้าเขาขึ้นมาบริหารประเทศแล้วเนี่ย มันไม่เกิดอะไรดีขึ้นก็เป็นเรื่องของประชาชนและ สภาผู้แทนราษฎรและผู้ตัวแทนประชาชนจะต้องควบคุมตรวจสอบ การบริหารของเขาเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนมันไม่มีทางเลือกทางอื่นนะครับ
ครับ ถ้าเป็นคุณชัยเกษมเป็นอีกสี่คนที่เหลือเปลี่ยนตัวเสร็จแล้ว สถานการณ์ระหว่างไทยกับเขมรจะดีขึ้นไหม
ผมคิดว่าจะยังไม่ดีขึ้นตราบใดที่เราไม่ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม สี่สี่ เราต้องการมีผู้นำที่มีความเข้าใจและชัดเจนในประเด็นปัญหา อำนาจและอธิปไตย อาณาเขตดินแดนของประเทศของเราให้มีความชัดเจน แล้วสอง ต้องเข้าใจว่า กัมพูชากำลังทำอะไรกับประเทศชาติบ้านเมืองของเราและเราต้องกำราบให้อยู่ ต้องจัดการให้อยู่เพราะเขาเนี่ย ไปปลุกระดมประชาชนในประเทศของเขา ให้เข้าใจบิดเบือนประวัติศาสตร์ให้มองว่าประชาชนประเทศไทยเป็นศัตรูกับเขา ซึ่งผู้นำประเทศแบบนี้มันไม่ควรที่จะคบ นะครับแล้วถ้าเราจะคบเราต้องเอาให้อยู่
อืม
ต้องกดให้กด เขาเรียกว่าในทางยุทธศาสตร์ในทางทหารเนี่ย ต้องกดขวานข้าศึกเนี่ยให้จมธรณีไปเลยอย่าให้มันได้ผุดได้เกิด เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะแว้งกัดเราแล้วก็เป็นศัตรูเป็นพิษเป็นภัยกับเราเพราะเรายังปล่อยให้มันมาตอแยกับเราอยู่อย่างเงี้ยเหมือนในเขตกองทัพภาคที่หนึ่งไปปล่อยให้ไอ้อาณาเขตหลักเขตของตัวเองอยู่อย่างนี้แล้วมาล้อมรั้วตรงนี้แล้วยังปล่อยให้เขาอยู่เนี่ยแล้วอ้างว่าถ้าไปยิงเนี่ยมันจะเสียมันไม่ต้องยิงครับ คุณไปขับไล่เขาออกไปหรือถ้าจะอยู่ก็ต้องมาอยู่ในภายใต้การปกครองของเรา นะครับมันก็เท่านั้นครับมันไม่ได้จำเป็นต้องไปฆ่าเขา นะครับ ถูกไหมมันไม่ใช่เรื่องทำยากนะแต่ว่าอย่ามาเป็นข้ออ้างนะ
อ่าเข้าใจ อ่า
เราไม่ต้องไปทิ้งระเบิดใส่เขาไม่ต้องไปยิงเขา คุณอยู่ในเขตอาณาเขตของเราไม่ได้ถ้าคุณจะอยู่อย่างเดียวคือคุณต้องมาอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของเรา
เท่ากับว่า
อ่า
ห้าคนเนี้ยที่ที่ที่ผมพูดเนี่ยนะนอกจากคุณแพทองธารซึ่งซึ่งซึ่งจบแล้วในทางการเมืองเนี่ยห้าคนเนี้ยต้องรวมคุณชัยเกษมด้วยเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
ภาระใหญ่ของคุณนอกจากเรื่องเศรษฐกิจนอกจากเรื่องของปากท้องชาวบ้านนอกจากเรื่องของการปรับนู่นปรับนี่
ถูกต้อง ใช่ ใช่
คุณจะต้องจัดการกับกัมพูชาแบบ แบบเด็ดขาด
เด็ดขาดเหมือนกับที่เวียดนามจัดการกับกัมพูชา
อ่านี่คือภาระใหญ่ของคุณ
ใช่ มันถึงไม่กล้าไปตอแยกับเวียดนามไง
อ่า
แล้วอย่างนี้จะมากล้ามาตอแยกับเราได้ไงเพราะฉะนั้นต้องจัดการให้เด็ดขาด
ฮะเข้าใจ อ่าเพราะฉะนั้น
ทุกตารางนิ้วของแผ่นดินไทยเราห้าม ล่วงล้ำและลุกลานเข้ามาใช่ไหม
นี่จึงเป็นคำตอบว่าทำไมต้องเปลี่ยนตัวนายกจากแพทองธารเป็นคนอื่น
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าผู้นำประเทศเนี่ยไม่มาจัดการเรื่องนี้ไม่ว่าใครก็ตามนะครับก็จะต้องเผชิญกับปัญหาที่คนทั้งชาติเวลาเนี่ย เขารับรู้ข้อมูลหมดแล้วว่าประเทศของเราเนี่ยเสียดินแดนให้เขามาตั้งสิบเจ็ดปีเพิ่งจะได้คืน
อืม ฮะ ครับ
ในยุคของแม่ทัพภาคที่สอง
อืม
ยังเหลือบางส่วนของกองทัพภาคที่หนึ่งที่ยังไม่เรียบร้อย
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องอาณาเขตเนี่ย หลักเขตของเราเนี่ยนะมันแบ่งกันตามเทือกเขาพนมดงรักมาหมวดถือสันปันน้ำ
อ่า ครับ
แล้วไอ้ที่มันเป็นที่ราบก็ปักปันเขตแดนกันจบแล้วหลักเขตที่หนึ่งถึงหลักเขตที่เจ็ดสิบสามทำไมคุณไม่รักษา
ฮะ
มันมีแค่นี้แต่ว่าต้องคุณต้องทำเรื่องนี้ให้ชัดเจน
อ่า ฮะ
ตราบใดที่ไม่ชัดเจนตอนนี้ แผนที่ภาพถ่าย Google ข้อมูลความรู้ข่าวสารเนี่ยประชาชนเรียนรู้หมดแล้วว่าเฮ้ยนี่เราแบ่งกันมาตั้งแต่ไปหนึ่งเก้าศูนย์สี่ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดแบ่งกันจบไปแล้ว
อ่า
นี่นี่ต่อมายังจะมีอีกพื้นที่อีกสามเมืองนะที่มันยกมันยึดเราไปคือ เสียมราชพระตะบองศรีโสพล
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องประวัติศาสตร์เรื่องข้อเท็จจริงพวกนี้ผู้นำประเทศเนี่ยถ้าไม่สำเนียก
ฮะ
ไม่ตระหนัก ไม่เข้าใจและยังทำเป็นหูทวนลม ยังไปกอด เอ็ม โอ ยู ไว้อยู่เนี่ยนะครับทำยังกับแม่เป็น เพชร พระอุมเพชรทองคำหรือเป็นของล้ำค่าทั้งทั้งที่มันไม่ใช่สาระอะไรมันเป็นกระดาษเช็ดก้นเนี่ยจะฉีกทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้เพราะมันเป็นสัญญาระหว่างสองประเทศ
อ่า ฮะ
นะครับเมื่อเราไม่เห็นว่ามันไม่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติเราเราก็ไม่ต้องประสงค์ที่จะมีข้อตกลงนี้และจะทำกันใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ที่เราไม่เสียเปรียบ
เพราะฉะนั้นนายกคนใหม่ฟังไว้นะครับนี่คือบทสรุปว่าคุณจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ไม่ใช่ใครหนุนคุณสสทั้งสภาหนุนคุณก็ตามแต่ต้องฟังประชาชนว่าเขาอยากได้อะไรนะ
ครับ ใช่
ได้ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับแล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง Top News เจ็ดเจ็ดแห่งนี้กับแขกรับเชิญแบบนี้วันนี้ผมและคุณประพันธ์คุณมีลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ